สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายอำพลจำรูน
และดิฉันนางสาวเมวดีกุลแก้วพวกเราสองคนเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนวัดบ้านดงกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดบ้านดงอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1
โรงเรียนวัดบ้านดงนะครับ ก่อตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือจาก ชุมชนและบุคลากรทางการศึกษา ก่อตั้งมากว่า 70 ปี ปัจจุบันมีนายพงษ์จิตเฟื่องจรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านดง โรงเรียนของเราส่งเสริมทางด้านกิจกรรมกีฬาและการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีกิจกรรมและโครงงานต่างๆมากมาย
ขอเชิญทุกท่านทำความรู้จักกับโรงเรียนวัดบ้านดงให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โรงเรียนวัดบ้านดงตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลคุยม่วง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2482 ที่ศาลาการประเรียนวัดบ้านดงหนองอ้อ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้ ที่ดินของวัดบ้านดงหนองอ้อเป็นจำนวน 3 ไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณอาภากโลเจ้าอาวาสวัดดงหนองอ้อ และคณะกรรมการโรงเรียนสมัยนั้น ได้ร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมอีก 2 ห้องเรียน ต่อมาได้งบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช 108/29 จำนวน 1 หลัง จึงได้ขออนุญาตใช้ที่ดินของหมู่ 4 เป็นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 19 ไร่ 3 งาน 32 ตารางวา ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนและสื่อย้ายอาคารเรียนที่วัดดงหนองอ้อมาไว้ที่แห่งใหม่ และขอใช้ที่ดินสาธารณะเพิ่มเติม อีกรวมเป็น 30 ไร่
ในปีพุทธศักราช 2553 ได้มีโครงการจัดคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีประจำตำบล มีอาคาร 3 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง โรงอาหาร 1 หลัง สระว่ายน้ำ 1 หลัง และมีนายพงษ์จิต เฟื่องจร ผู้อำนวยการ เป็นผู้บริหาร สัญลักษณ์คือ รูปหลวงพ่อคูณใบโพธิ์ เพราะมีรัศมี 16 แฉก รูปหลวงพ่อคูณคือ ศูนย์รวมแห่ง แห่งจิตใจ ใบโพธิ์คือคุณธรรม จริยธรรม ศูนย์รวมแห่งความร่มเย็น รัศมีคือคุณธรรม จริยธรรม องค์ความรู้ เปรียบเสมือนปัญญาบารมี ขจัดความโง่เขลา
วิสัยทัศน์โรงเรียนวัดบ้านดง โรงเรียนวัดบ้านดงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้มีสถานที่พร้อม สิ่งแวดล้อมงามตา ศิลปะดนตรีกีฬาเด่นเน้นวินัย ใฝ่เรียนรู้มุ่งสู่ความเป็นเลิศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนวัดบ้านดงจัดการเรียนการสอนในรูปแบบโรงเรียนขยายโอกาสการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ในห้องเรียนระดับอนุบาลมีขนาดและสื่อต่างๆที่เหมาะสมกับวัยของเด็กชั้นปฐมวัย คุณครูมีคุณวุฒิตรงตามหลักสูตรการพัฒนาเด็กระดับปฐมวัยค่ะ ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.3 มีคุณครูดูแลเอาใจใส่นักเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และยังมีการดูแลสุขภาพ ความสะอาด และพัฒนาการด้านร่างกาย สติปัญญา อย่างใกล้ชิดค่ะ ชั้น ป.4 ถึง ป.6 นักเรียนได้เรียนรู้หลากหลายทั้งภายในห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยนักเรียนมีความสุขสนุกสนานกับการเรียน และมีความตั้งใจเรียนค่ะ ในการเรียนการสอนแต่ละกลุ่มสาระจะมีการปลูกฝังและสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม รวมถึงความรู้เกี่ยวกับอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเปิดประตูสู่อาเซียนในปี 2558
ตอนนี้นะคะเราอยู่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ซึ่งมีบ่อปลากระชัง บ่อปลาดุก บ่อกบ โรงเห็ดนางฟ้า แปลงพืชผักสมุนไพรต่างๆ ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรต่างๆ เพื่อส่งเสริมด้านอาชีพอยู่อย่างพอเพียง โดยเน้นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถเรียนรู้และปฏิบัติได้รวมถึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อประกอบอาชีพได้ในอนาคต
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าอาคารศูนย์การเรียนรู้งานอาชีพค่ะ
ซึ่งเป็นอาคารสอนอาชีพในด้านต่างๆ ค่ะ
ทำนะคะก็เอาแบบนะคะมาติดที่กระบอกไม้ไผ่ที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะติดด้วยกาวลาเท็กซ์นะคะกาวลาเท็กซ์อันนี้นะคะติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนั้นยังมีโครงงานอาชีพ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนค่ะ
และได้เข้าร่วมแข่งขันในระดับภาคเหนือค่ะ
และยังเป็นที่นิยมของคนในชุมชนก็คือดินประยุกต์ค่ะ
ตามที่เราได้ไปสำรวจในชุมชน เราได้พบว่ามีมูลวัวที่มาถ่ายไว้เรี่ยราดตามถนนทำให้ส่งกลิ่นเหม็นต่อผู้อื่นค่ะ และมีกองเปลือกกล้วยที่ชาวบ้านนำมาทิ้งไว้ทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ และที่โรงเรียนนะคะ ยังมีใบไม้ที่ร่วงอย่างเช่น ใบมะขาม ใบจามจุรี ใบไผ่ ใบสะเดาค่ะ เราจึงนำปัญหาพวกนี้นะคะ ไปศึกษาครูที่ปรึกษาค่ะ ครูที่ปรึกษาจึงให้คำแนะนำมาว่านำขยะพวกนี้นะคะ มาทำเป็นดินประยุกต์ค่ะ
นอกจากดินประยุกต์แล้วยังมีโครงงานลูกประคบสมุนไพรค่ะ
ซึ่งเป็นที่นิยมไม่แพ้กันค่ะ
ในยุคปัจจุบันนี้ รัฐบาลส่งเสริมให้ประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพอนามัยเป็นอย่างมาก ซึ่งภายในโรงเรียนของเรา คุณครูและเด็กนักเรียนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นภาวะอันก่อให้เกิดความรำคาญ และมีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน อาจมาจากหลายสาเหตุ เช่น การกระทบกระแทก อุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา กล้ามเนื้อเคล็ดหรือข้อเท้าพลิก และการ ทำงานเวลานานๆเป็นต้น การประคบด้วยสมุนไพรเป็นวิธีการบำบัดรักษาของการแพทย์แผนไทยอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์กีฬาสระว่ายน้ำค่ะ
ซึ่งเปิดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น และยังสามารถให้ประชาชนภายนอกได้มาเล่นที่สนามได้ค่ะ
เราไปชมภาพบรรยากาศข้างบนกันเลยค่ะ
ศูนย์กีฬาสระว่ายน้ำ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการว่ายน้ำหนึ่งเดียวในตำบลคุยม่วง โดยเปิดให้บริการนักเรียนและประชาชนทั่วไป โดยมีครูฝึกสอนว่ายน้ำดูแลอย่างใกล้ชิด เด็กๆสนุกสนานและพัฒนาทักษะว่ายน้ำ รวมถึงได้ออกกำลังกายอย่างเย็นสบายด้วยค่ะ นอกจากสระว่ายน้ำ โรงเรียนยังมีสนามตะกร้อ วอลเลย์บอล บาสเกตบอล สนามฟุตบอล รวมถึงสนามเด็กเล่นที่เหมาะสมกับวัยเด็กทุกวัยค่ะ สถานที่พักผ่อนอ่านหนังสือมีความร่มรื่น สบายตา สวยงาม ซึ่งล้วนแต่กระตุ้นความสนใจในการเรียนปนเล่นค่ะ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องเกียรติยศ เป็นห้องรวบรวมผลงานของโรงเรียนวัดบ้านดงค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนค่ะ
โรงเรียนวัดบ้านดงได้รับรางวัลทางด้านวิชาการ กีฬา และผลงานดีเด่นมากมาย
รวมถึงผลการแข่งขันในระดับต่างๆของนักเรียนด้วยค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่หน้าห้องสมุดประชาสรรค์ค่ะ
ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนทุกระดับชั้น ในภายในจะมีหนังสือและอินเทอร์เน็ตให้น้องๆได้มาค้นคว้าหาความรู้กันค่ะ
ห้องสมุดประชาสรรค์ สร้างขึ้นจากความร่วมมือของโรงเรียนและชุมชน จัดว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่บรรยากาศสวยงาม หนังสือหลากหลาย และได้รับยกย่องให้เป็นห้องสมุดต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 ในปี 2554
หลังจากที่ได้เยี่ยมชมสถานที่และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนของเรายังมีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนานักเรียนไว้ดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนมีสุขภาพร่างกายและจิตใจสมบูรณ์แข็งแรง มีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ 2. นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน การเขียน การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆด้วยตนเอง 3. นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และการคิดวิเคราะห์ 4. นักเรียนรู้จักทำงานตามขั้นตอน เจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริตค่ะ
5. นักเรียนมีทักษะพื้นฐานทางด้านศิลปะและดนตรีนาฏศิลป์และกีฬา 6. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ อยู่ในระดับสูงไม่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ระดับประเทศ 7. นักเรียนจบการศึกษาสูงสุดของโรงเรียน ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือประกอบอาชีพที่สุจริต สามารถดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
จะเห็นได้ว่านักเรียนมีคุณธรรมนำวิชา เป็นศักดิ์เป็นศรี รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมของโลก และมีภูมิคุ้มกันตนเอง เพื่อรองรับการเปิดประตูสู่อาเซียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ